ข้าจะยึดเส้นทางรถไฟให้ได้มากที่สุด
ไอ้สอง เองมั่นใจกันไปแล้วเพราะข้าน่ะ จะยึดครองเส้นทางนี้ไว้ให้หมด
ไม่ต้องเถียงกัน ข้าชนะแน่
เจ้าหยุดพูดเลย ข้ารู้จักการวางแผนทางการขนส่งเป็นอย่างดี
ข้าก็ด้วย
ข้าด้วยอีกคน
เพราะข้าคือ
เดี๋ยวก่อนนี่น้องพูดกันขนาดนี้เนี่ยเป็นเด็กโลจิสกันใช่ไหม
โอ้พี่รู้ได้ไงเนี่ย
เฮ้ยไม่รู้อะเดาล้วนๆ
โอ้ผมก็นึกว่ารู้จริงมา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 พี่มาเล่นบอร์ดเกมกับผมมาเดี๋ยวผมสอน
มา
หยุดก่อน พี่คือพี่ที่จะมาสัมภาษณ์หนูใช่ไหมคะ
เอาตุ๊กแกแม่จ๋าหมาปักกิ่งโดนจับได้ซะงั้นงั้นมาสัมภาษณ์กันก่อนเลยดีกว่า
เอ้าแล้วเกมเราอ่ะ
เอ้า แล้วเกมเราอ่ะ
เดี๋ยวก่อน ทำงานก่อน
โอ
โอ้
จ้บละ
จบแล้ว สวัสดีครับแฮร์รี่ครับ
สวัสดีครับผมปูนนะครับ
แล้วน้องคนสวยคนนี้ชื่ออะไรเหรอครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อลูกเกดค่ะ
แล้วว่าแต่ไอห้องที่เราอยู่กันตอนนี้เนี่ยมันห้องอะไรเหรอเนี่ย
ห้องนี้มีชื่อว่าห้อง Smart Classroom เป็นห้องเรียนแถมยังมีบอร์ดเกมให้เล่นด้วย
และพวกเราเรียนเกี่ยวกับอะไรกันบ้างล่ะ
ส่วนเรื่องเรียนผมกับปูนเนี่ย เราจะเรียนเป็นหลักสูตรบัณฑิตพันธุ์ใหม่ที่มีความพิเศษและแปลกใหม่กว่าภาคเรียนปกติไหนลองเล่าดิปูน
ในส่วนของหลักสูตรบัณฑิตพันธุ์ใหม่นะครับคือไม่มีสอบพิเศษเลยตรงนี้แต่มีโปรเจกต์นั่นเองเราจะได้ลงมือทำจริงลงพื้นที่จริงนะครับและแน่นอนตลอดหลักสูตรเรานี่มีอยู่3
พี่ว่า
ปีครึ่งนอกจากที่เราจะได้มีความรู้ได้ออกงานจริงทำงานจริงลงมือทำจริงอะไรทุกอย่างจริงโอ้โหเยอะแยะไปหมดแถมยังได้เจออาจารย์เก่งๆด้วยเนาะและแน่นอนสิ่งที่พิเศษเลยคือเราจบไปมีงานรองรับเรา 100% แน่นอน
ยอดแต่ของเกดนะคะจะแตกต่างจากสองคนนี้ เพราะว่าเกดจะเรียนภาคปกติ ซึ่งมีความพิเศษคือเราสามารถข้ามศาสตร์ได้ อย่างเช่นเราสามารถที่จะเรียนในคณะดิจิตอลมีเดียก็ได้ เรียนบาร์เทนเดอร์ก็ได้ คือข้ามไปเลยก็ได้ ซึ่งเราสามารถแบบออกแบบตามใจชอบไปเลยนะ
ดีเลยดิ
การเรียนอะบอกตรง
ดีเลยเนี่ยโอ้พอดีเราเก่งแล้วเนาะเราอยากรู้ในด้านโลจิสติกส์มากกว่า
ดีกว่าดีกว่า เราสามารถเลือกเรียนได้ตามใจชอบเลยนะ
ก็เก่งแล้ว ก็เก่งแล้วค่ะก็เก่งแล้วก็เราเก่งแล้ว
เอา เฮ้ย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 เดี๋ยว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  stop จะเถียงกันไปทำไมพี่ว่ามันดีทั้งสองอย่างนั่นแหละแต่ว่า พี่นะขออยู่ข้างน้องลูกเกดสุดใจเลยนะครับ
พี่เดี๋ยวแฟนหนูก็ต่อยให้หรอก
เอาปะโท มีแฟนไรมือหลอกบุกงั้นเดี๋ยวพี่เป็นเพื่อนสาวให้ก็ได้นะคะลูกสาวค่ะแล้วความสามารถพิเศษของนั่นเนี่ยทำอะไรได้บ้างล่ะอย่างน้องลูกเกดเนี่ยรำไทยใช่ไหมจ๊ะ
อย่าหาทำคะ รำมวยไทยก็พอไหว
โทษครับ
อ๋อ
อึ้งเลยอะนี่ผมอะชอบอะไรรู้เปล่าชอบอะไรวะเออกูไม่รู้กูชอบอะไรวะชอบเล่น
ชอบอะไรอ่ะ
พูดเหรอ
กีตาร์
อ๋อของนะพี่ร้องเพลงจริง
ใช่เปล่า
โอ้โหและนี่เราสามคนสนิทกันตั้งขนาดนี้เนี่ยพี่ถามอะไรไปเราชี้เพื่อนคนนั้นได้เลยนะเอ้าเริ่มใครกินเก่งกินจุที่สุด
ไอ้นี่เลย
นี่เลยทั้งวัน
ใครมาสายบ่อยที่สุด
ไอ้นี่เลย
ง่วงอะค่ะง่วง
ใครสายเต้นเก่งกระเด้งทุกงาน
นี่
นี่เลย
จัดไป
พอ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 
แล้วใครหิวข้าวบ้างตอนเนี้ย
ผมครับ
ค่ะ
ปะโถถามเป็นพิธีเฉยๆนี่ก็หิวเหมือนกันอ่ะงั้นพอแค่นี้ละกันพี่เนี่ยอยากฟังน้องแฮร์รี่ร้องเพลงใจจะขาดแล้วล่ะจ้ะ
เรากินข้าวเอ้ยเราไปเล่นเกมก่อนดีกว่า
น้องครับแล้วเพลงพี่นะครับน้อง
เฮ้ยมามา
มาต่อ
น้องครับ
กัน
ต่อดีกว่า
เพลงพี่แหละครับน้องๆเฮ้ยสนใจกันหน่อยสิ
โหพี่ก็เสียบหูฟังฟังเพลงตัวเองไปก่อนดิผมอยากเล่นก่อน
ฮะ ไม่ใส่หูฟัง
ใครที่อยากจะมาเล่นบอร์ดเกมกับพวกเรานะครับรบกวนพี่ตัดต่อด้วยครับขึ้นเด็กให้พวกผมด้วยครับขอบคุณครับเฮ้ยเราเล่นต่อ
เล่นต่อเล่นต่อไป
ต่อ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 
โอเคตามนั้นนั่นแหละครับ
ที่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าถ้าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมจะไป